สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวเมษลัคนาเมษนะครับในช่วงของเดือนตุลาคม สองพันหกสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของ horasat ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการย้ายดวงดาวกันก่อนที่มีผลต่อชาวเมษและก็ลัคนาเมษเนาะโดยจะมีดาวอังคารดาวพุธดาว เกตสุริยาตดาวอาทิตย์ดาวศุกร์แล้วก็ดาวพุธมีการโคจรยกย้ายราศีโดยจะมีดาวทั้งหมดหลายดวงมากเลยนะครับในการยกย้ายราศีทั้งหมดหกดวงและมีดาวมนมนคือการ เหมือนกับเตรียมตัวจะผลักองศาก็คือดาวอังคารนะครับเดี๋ยวเรามาดูตามแผนผังตรงนี้ได้เลยเนาะ อิทธิพลของชาวเมษลัคนาเมษนะครับมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวอังคารเลขสามได้โคจรนำหน้าลัคนาอยู่ในช่วงประมาณวันที่หนึ่งถึงวันที่สามตุลาคมหลังจากนั้นดาวอังคารจะเลื่อนเข้าสู่ราศีเมถุนและมีตำแหน่งมนมนแปลว่าการหยุดนิ่งนะครับแปลว่าชาวราศีเมษลัคนาเมษอาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มของการติดต่อการสื่อสารกับบุคคลอื่นนะครับมากขึ้นมีโอกาสที่ตัวคุณเองนั้นจะมีการเดินทางนะครับเดินทางติดต่อสื่อสารหรือค่อนข้างมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางของการที่ตัวคุณเองอาจจะต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาไป ช่วยจัดการช่วยบริหารกับในเรื่องของบุคคลอื่นๆมากขึ้นมีแนวโน้มมีทิศทางของตัวคุณเองอาจจะมีความโดดเด่นนะครับในทางกลาง สังคมนะครับแล้วก็ต้องไปดูแลไปช่วยเหลือคนอื่นอะไรแบบนี้ครับเพื่อให้เกิดในลักษณะของการที่ตัวคุณเองนั้นจะมีณเมตตามีคนคอยส่งเสริมคนคอยสนับสนุนที่ดีแล้วก็คอยผลักดันให้กับตัวคุณนั้นมีความสำเร็จโอเคดีขึ้นนะครับ อิทธิพลของดาวประจำตัวเนี่ยโคจรอยู่ในช่วงประมาณวันที่สามนะครับจะโคจรมนมนแปลว่าหยุดนิ่งแปลว่าชาวราศีเมษลัคนาเมษคุณอาจจะต้องเหมือนกับมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่อาจจะต้องเหมือนกับนิ่งก่อนเงียบก่อนในสักพักหนึ่งนะครับบางทีคุณอาจจะเริ่มมี safe zone ของตัวเองนะเพราะว่าการที่ดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนการติดต่อแต่มันโคจรมนแล้วอ่ะก็อาจจะทำให้ตัวคุณเองนั้นมีโอกาสของการหยุดนิ่งพิจารณาพิเคราะห์กับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่อาจจะกำลังเกิดขึ้นได้นะครับแต่ถามว่ามันเสียไหมก็ไม่ได้เสียหรอกนะครับก็ยังถือว่ามีโอกาสมีแนวโน้มของทิศทางที่ยังพอโอเคได้นะครับไปได้พอสมควรเนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ ดาวที่อาจจะต้องระมัดระวังเมื่อวันที่สามตุลาคมเนี่ยดาวเข้าสู่ราศีเมถุนเนี่ยครับเขาจะแฝงเรือนอริด้วยนะครับและไปปะทะกับในเรื่องของดาวอาทิตย์และดาวศุกร์อันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงกับในเรื่องของการคิดการตัดสินใจอาจจะทำอะไรใช้อารมณ์ในการคิดการตัดสินใจมากจนเกินไปนะแล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเป็นประเด็นในเรื่องของความเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเรามีน้ำเมตตาใช่ไหมแต่ว่าเราจะมีความกังขากับบุคคลอื่นโดยที่คนอื่นอาจจะคิดว่าเราเนี่ยมีการติดต่อการศึกษาแบบเหมือนกับสนิทสนมกับเพื่อนอะไรแบบนี้แต่ดูมันเหมือนกับ feel แฟนอะไรประมาณนี้อาจจะมีคำแบบติฉินนินทาเล็กๆอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็ต้องพยายามทำทำใจนิดนึงเนาะก็อย่าเพิ่งไปอะไรมากจนเกินไปเนาะเพราะมันอาจจะเกิดปัญหาแล้วก็อุปสรรคในเรื่องของการคิดการตัดสินใจอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ การเงินสำหรับชาวเมษกันบ้าง อิทธิพลการเงินของคุณนะครับราศีเมษคือราศีพฤษภของด้วยดาวศุกร์เลขหกได้โคจรไปตกในเรือนอริแล้วมีดาวมฤตยูอยู่ในราศีพฤษภด้วยอันนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่ตัวคุณเองนั้นใช้เงินนะครับการลงทุนการเก็บเงินนิดนึงนะเพราะว่าชาวราศีเมษลัคนาเมษเนี่ยดาวการเงินไปตกในเรือนอรินะครับเป็นตำแหน่งนิดด้วยอยู่ในช่วงประมาณวันที่หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ดตุลาคมหลังจากนั้นดาวศุกร์จะโคจรเข้าสู่เรือนปัตตนิแหละครับเล็งกับ ดาวราหูอันนี้ก็ยังต้องระมัดระวังอีกเหมือนกันนะจริงๆแล้วการที่ดาวศุกร์นั้นโคจรเป็นเกษตรในช่วงประมาณยี่สิบหกตุลาคมมันถือว่าดีแล้วนะครับเป็นการเงินที่มีความมั่นคงเข้มแข็งแล้วแต่ดันไปเล็งกับดาวราหูอีกนะครับถึงแม้ราหูจะมาจากเรือนลาภะแต่ในทาง horasat ไทยนะครับมันมันต้องตีความหลายหลายรูปแบบนิดนึงมันแปลว่าการเงินคุณอาจจะมีความมั่นคงนะแต่จะมีค่าใช้จ่ายเหมือนเดิมตอนแรกเนี่ยค่าใช้จ่ายของคุณในช่วงประมาณวันที่หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ดนะครับหนึ่งถึงยี่สิบเอ็ดเนี่ยที่ดาวศุกร์อยู่ในราศีกันเนี่ยแปลว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีการขาดสภาพคล่องในเรื่องของภาวะการเงินมีในเรื่องของการเงินที่มีความแบบเหมือนค่อยๆมีแนวโน้มของความยากลำบากในการหาเงินหาทองนะครับดีไม่ดีดาวศุกร์นั้นอาจจะถูกดับด้วยในช่วงจังหวะหนึ่งอาจจะทำให้มีปัญหาในเรื่องของการกู้หนี้ยืมสินได้ในสำหรับบางคนเนาะแต่ไม่ทุกคนนะครับบางคนก็อาจจะมีหนี้มีสินแต่บางคนก็ไม่มีแต่บางคนอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายเยอะนะครับมีงานมีอะไรที่ต้องแบบแบกรับภาระในเรื่องการเงินอะไรแบบนี้ครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงพอดาวศุกร์โคจรเข้ามาในช่วงประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ดเข้าสู่ราศีตุลได้ตำแหน่งคำว่าเกษตรบดีคือความเข้มแข็งความเป็น เขาเรียกว่าเหมือนกับในเรื่องของความมั่นคงอะแต่มันเป็นเล็งกับดาวราหูนะครับเพราะศุกร์กับราหูเนี่ยไม่ถูกกันมันก็จะทำให้เงินเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการขาดสภาพคล่องเหมือนเดิมดีไม่ดีอาจจะมีการถูกหลอกถูกโกงได้อันนี้ต้องระมัดระวังใครลงทุนร่วมกับบุคคลอื่นต้องระมัดระวังนะครับการกู้การเซ็นกรรมขันอะไรแบบนี้ต้องระมัดระวังนะเดี๋ยวดาวพุธก็จะโคจรเข้ามาสู่ราศีตุลแล้วเล็งไปที่ดาวราหูพุธอันธพาลวิวาทราหูอยู่ในเรือนลัคนาและมาส่งกระแสสัมพันธ์ถึงเรือนปัตตนิแปลว่าศัตรูเพศตรงข้ามอันนี้มีโอกาสเกิดในเรื่องของคดีความแล้วก็ในเรื่องของการเกี่ยวพันกับในเรื่องของภาวะการเงินอันนี้ต้องดูแลแล้วก็สอดส่องนะครับแล้วก็อย่าเอาตัวเข้าไปเสี่ยงอะไรที่มันมีปัญหาอะไรที่มันเป็นประเด็นอะไรที่มันเป็นอันที่เขาเรียกว่าเหมือนกับต้องลงทุนนะครับ ร่วมกับบุคคลอื่นต้องระมัดระวังอย่าไว้ใจคนง่ายเกินไปเพราะช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่เราอาจจะมีการถูกหลอกหรืออาจจะถูกแบบลงทุนอะไรแบบนี้แล้วมีปัญหาเกิดขึ้นอันนี้ต้องระมัดระวังเพราะช่วงนี้มีมิจฉาชีพค่อนข้างเยอะนะครับคุณก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการดูแลสอดส่องในเรื่องของการเงินของตัวคุณเองด้วยแล้วก็บริหารในเรื่องของรายรับรายจ่ายให้ดีด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของเอ่อการงานกันต่อนะครับอิทธิพลการงานสำหรับชาวเมษแล้วก็ลัคนาเมษคือดาวเสาร์นะครับโคจรเป็นเกษตรบดีทับอยู่กับชาว ราศีมังกรนะครับแล้วก็มีดาวเกตทับเข้าไปทำให้ชาวราศีเมษลัคนาเมษอาจจะมีความเครียดความวิตกความกังวลนะครับกับในเรื่องของภาวะการงานอยู่บ้างอาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปคิดอะไรทำอะไรเนี่ยอาจจะต้องเหมือนกับเขาเรียกว่าอย่ายึดติดอย่าเหมือนกับแบกรับกับในเรื่องของการงานมากจนเกินไปนะครับเพราะเราอาจจะมีความเซนซิทีฟง่ายมีความรู้สึกอ่อนไหวมีความรู้สึกเหมือนกับการงานอาจจะดูเหมือนกับไม่ค่อยไปต่อนะเพราะดาว เสาร์เนี่ยคือดาวแห่งการงานเนี่ยเขาโคจรพักองศาถึงแม้จะอยู่ในตำแหน่งภพเรือนกัมมะเป็นตำแหน่งเกษตรบดีแปลว่ามีโอกาสที่คุณจะมีในเรื่องของการงานที่ประสบความสำเร็จได้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะต้องใช้เวลากับการดูการแบบเข้าใจหรืออาจจะต้องผ่านพ้นปัญหาไปได้แบบนั้นเป็นต้นถ้าเรานะครับมีปัญหาในเรื่องของ mindset การคิดการตัดสินใจมีปัญหาในเรื่องของความวิตกความกังวลในเรื่องของภาวะการงานก็แนะนำว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบจนเกินไปอะไรที่มันเป็นสิ่งที่คุณแก้ได้ควรแก้นะครับในสิ่งที่มันเล็กๆก่อนแต่อะไรที่มันใหญ่ๆเนี่ยอย่าเพิ่งแก้ไปเพราะบางทีแก้ไปแล้วมันต้องใช้เวลานะครับแล้วมันก็จะกระทบต่อกันเป็นลูกโซ่ดังนั้นเนี่ยควรจะต้องเหมือนกับค่อยๆแก้ไปทีละเล็กทีละน้อยอะไรที่ทำได้ทำไปก่อนอะไรที่แก้ไม่ได้ก็ปล่อยมันไว้อย่างนั้นแหละเพราะแก้ไปมันก็ไม่สามารถแก้ได้ในบางครั้งเนาะ ดังนั้นก็คือดูแลสภาวะจิตใจของตัวเราเอง งานอาจจะเหนื่อยอาจจะหนักอาจจะล้นมือบ้างอะไรแบบนี้ทำให้เรารู้สึกเหมือนกับอยากจะจบนะครับกับในเรื่องของการงานเพื่อจะไปเริ่มต้นงานใหม่นะครับเพราะดาวการงานส่งกระแสสัมพันธ์ไปถึงเรือนวินาศและเป็นเรือนสุภะด้วยแปลว่ามีโอกาสที่ชาวเมษจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของภาวะการงานได้นะครับแล้วก็มีความกดดันแต่ก็จะเปลี่ยนแปลงไปในโน้มทิศทางที่ดีได้ถ้าคุณเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงแต่วงเล็บนะครับนิดหนึ่งว่าคุณควรหางานก่อนแล้วค่อยออกจากงานนะอย่าแบบเหมือนไปไปตายเอาดาบหน้าแบบนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าบางทีแล้วอ่ะการงานของคุณเนี่ยอาจจะว่างงานตกงานไปในช่วงจังหวะหนึ่งนะครับอันนี้ไม่ควรนะเราควรทำอะไรมีแผนสำรองไว้ก่อนนะโดยการที่เราจะต้องมีในเรื่องของการสมัครงานก่อนแล้วให้เขาเรียกตัวก่อนเราค่อยออกจากงานเดิมแบบนี้นะครับเพื่อให้มันชัวร์เนาะไม่งั้นคุณก็อาจจะหนีเสือปะจระเข้อาจจะขาดสภาพคล่องในเรื่องของการเงินการเงินยิ่งแบบไม่ค่อยโอเคนะดังนั้นคุณก็ควรจะต้องดูแลในส่วนนี้ด้วยนะครับพิเคราะห์พิจารณามากๆนะทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างความรักของชาวเมษนะครับคือราศีตุลครองด้วยดาวศุกร์เลขหกในช่วงประมาณวันที่หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ดตุลาคมดาวศุกร์จะอยู่ในที่ภพเรือนอลินะครับร่วมกลุ่มกับดาวอาทิตย์อันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะดาวศุกร์เนี่ยตกในเรือนอลิและเป็นตำแหน่งนิจด้วยแปลว่าชาวเมษลัคนาเมษอาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มของการที่มีปัญหานะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อาจจะมีความรู้สึกที่ไม่ลงรอยกันกับคู่ของคนรักได้หรือบางคนนะครับอาจจะมีความน้อยเนื้อต่ำใจมีความรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองมีความรู้สึกที่อาจจะเหมือนกับกดดันมีปัญหาทะเลาะบ้างนะครับหรือมีปัญหาไม่เข้าใจกันบ้างแต่ในช่วงแรกเนี่ยหนึ่งถึงยี่สิบเอ็ดตุลาเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของ Third Party แต่จะมามีปัญหาในเรื่องของ Third Party นะครับในช่วงประมาณวันที่น่าจะประมาณ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมเป็นต้นไปที่ดาวศุกร์เนี่ยโคจรเข้าสู่ราศีตุลจริงๆแล้วอ่ะมีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะมีโอกาสที่จะลงรอยกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีแต่ในช่วงจังหวะที่ดาวนะครับโคจรเข้าสู่ราศีตุลคือความมั่นคงแต่เล็งไปที่ดาวราหูนะครับศุกร์ราหูเนี่ยยังไงซะความรักก็อาจจะดูเหมือนกับไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่อาจจะต้องพยายามอย่ากดดันตัวเองอย่าพยายาม action จนเกินไปอย่าพยายามเรียกร้องบางสิ่งบางอย่างมากจนเกินไปดาวประจำคู่เนี่ยเขาอยู่ในตำแหน่งเล็งลัคนาศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่ารอนนิรันดร์นะครับแปลว่าอาจจะเป็นพินทุบาทในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เพราะดาวศุกร์นั้นเล็งรักและเล็งราหูด้วยดังนั้นราศีเมษลัคนาเมษไม่ควรที่จะ เขาเรียกว่าคาดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงในช่วงของเดือนตุลาคมเพราะว่าจนกว่าดาวศุกร์จะย้ายออกไปที่ราศีพิจิกนะครับอาจจะยังพอโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีเนาะ ตอนนี้ก็ค่อยๆประคับประคองไปค่อยๆเรียนรู้กันไปค่อยๆปรับกันไปอะไรที่ยังไม่ชัดเจนอะไรที่มีความรู้สึกที่มันมีโอกาสที่จะมีความสัมพันธ์ที่ก่อเกิดในเรื่องของ third party คุณก็ควรที่จะต้องพยายามดูแลเอาใจใส่คู่ครองคนรักให้ดีไม่ใช่ไปมีปัญหาไม่ใช่ไปทะเลาะเบาะแว้งไม่ใช่ไปเรียกร้อง commit ไม่ใช่ไปในเรื่องของการแบบเขาเรียกว่าอะไรสร้างความยุ่งยากใจนะครับเพราะคุณน่ะกำลังมีปัญหากับในเรื่องของความรักยิ่งคุณไปเรียกร้องความรักนะครับมันจะยิ่งทำให้เขาอะติด mindset ของคุณเลยนะว่ามันเป็นอะไรที่ดูเหมือนกับมีปัญหาแล้วก็มีในเรื่องของความยุ่งยากใจมีความเบื่อหน่ายกันและกันแบบนี้เป็นต้นอันนี้มันเป็นสิ่งที่คุณไม่ควรทำนะครับถึงแม้เราจะรู้สึกว่าเราคับแค้นใจรู้สึกไม่โอเครู้สึกถูกกระทำรู้สึกเหมือนกับฉันก็อยู่ของฉันแต่ทำไมต้องมาทรยศหักหลังฉันมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะความรักความสัมพันธ์มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราเพียงคนเดียวมันเหมือนขาคุณสองข้างที่คุณต้องเดินไปพร้อมๆกันเมื่อไหร่ก็ตามที่ขาข้างหนึ่งอ่ะมันบาดเจ็บคุณก็ต้องมีหน้าที่ที่ต้องประคองขาอีกข้างหนึ่งไม่ใช่ไปซ้ำเติมขาข้างนั้นให้มันเจ็บไปอีกเป็นคุณคุณจะซ้ำเติมไหมขาข้างนั้นของคุณอีกครั้งหนึ่งอ่ะสมมติว่าคุณไปเหยียบอะไรที่มันเป็นเศษแก้วเศษอะไรแบบเนี้ยขาข้างหนึ่งบาดเจ็บแล้วคุณน่ะไปเหยียบซ้ำขาข้างนั้นไหมไม่ใช่ไหมคุณก็พยายามจะต้องพยายามเดินด้วยขาของตัวเองอีกข้างหนึ่งที่ไม่เจ็บใช่ไหมนั่นมันเป็นสิ่งที่ดีคุณต้องเยียวยาแบบนั้นให้คุณคิดเสมอเหมือนกับเท้าสองข้างของคุณข้างหนึ่งเจ็บข้างหนึ่งต้องประคองไม่ใช่ข้างหนึ่งเจ็บข้างหนึ่งก็ก็แล้วแต่เธอสิในเมื่อเธอบาดเจ็บเองเธอก็ต้องเจ็บเธอก็ต้องเดินทั้งที่ตามจริงแล้วมันไม่ใช่ไงมันต้องเดินเคียงคู่กันไปถูกไหมประคับประคองไปนี้ผมเปรียบให้ฟังเห็นชัดภาพภาพชัดๆแล้วก็ประคองไปนะครับแล้วคุณจะมีความสุขความสมหวังได้ถ้าคุณรู้จักที่จะปล่อยวางมากกว่านี้และไม่คาดหวังสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ